โอเคตรงกลางตรงกลางขอหน่อยนะครับ ขอตรงกลางถอยให้ผมหน่อยนะครับ วิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอแล้วก็ไว้แคปหน้าจอกันตอนหลังนะ
พี่ทีมดอกไม้ค่ะพี่ทีม
หน่อยนะครับตรงนี้ขอตังค์หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะ พรุ่งนี้เจอกันปราศรัยใหญ่นะครับ พรุ่งนี้เจอกันปราศรัยใหญ่ 5 โมงเย็น14 16:30 น.เป็นต้นไปสนามหน้าเมืองนะครับ ตรงนี้ก็ขอทางให้พี่ทีมได้เดินหน่อยนะครับ โอเคถ้าตรงกลางตรงนี้เปิดทางให้ผมหน่อยแล้วก็อยู่กันสองฝั่งสองฝั่งแล้วให้พี่ทิมเป็นตรงกลางตรงกลาง แล้วก็จะได้ถ่ายวิดีโอกันทุกคน
พี่ทีมคะรับ
โอเคนะ
พี่ทีมคะดอกไม้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะขอตรงกลางนี้เป็นสองฝั่งให้ผมหน่อยตรงกลางตรงกลางไม่ยืนตรงกลางไม่ยืนตรงกลางไม่ยืน ตรงกลางไม่ยืนนะ ขอหน่อย
พี่ทีมเซ็นหน่อยค่ะพี่ทีมเซ็นหน่อยเซ็นหน่อยค่ะ พี่ทีมเซ็นหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับด้อมส้มมังกรปราศรัยใหญ่พรรคประชาชนที่สนามหน้าเมือง 16:30 น.นะครับเจอแคนดิเดตนายกนะครับ ที่ต้นเมือง
ไปทางนะครับไปทางนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
ทุกคนได้อยู่บรรยากาศนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้อง
บรรยากาศไปส่งพี่ทีมขึ้นรถ
ทุกท่านด้วยพอดีพี่ทีมต้องมีไปขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ต่อที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
พี่ดิม
ฝาก
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
พี่ดิมบุ๊กเลยพี่ดิม
ถือกล้องไว้ครับถือกล้องแล้วก็เปิดวิดีโอไว้วิดีโอ ไว้ไปแคปตอนหลัง วิดีโอจะเร็วกว่าวิดีโอจะเร็วกว่าถือค้างไว้เลยพี่ทีมงาน ไว้ถ่าย เอาเลยไหมหนึ่ง
โชคดีครับอาจารย์ครับโชคดีครับขอให้แข็งแรง
ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ประชาชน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 
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนครับ
พี่เต็มพี่เต็มพี่เต็ม ต้องรักพ่อ ประชาชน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  พี่เต็ม